สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำทีมมังกรสามหัวกันนะครับ ทีมนี้ รอยแยกจู่โจม และที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นทีมไวที่ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วิคือต่ำสุด แล้วก็อาจจะมี คาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่มาก คือถ้าคุณทำทีมได้ อ่าตามเงื่อนไขทุกอย่างมันจะอยู่ประมาณนี้เลย ยี่สิบเอ็ด วิ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้ไม่เกิน นะครับ เดี๋ยวแนะนำตั้งแต่ทีมซ้ายยันทีมขวา เงื่อนไขอาจจะมี fix นิดนึง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้ไปดูกันก่อนดีกว่าว่า damage หรือว่า combo มันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ อ่ะ เริ่มเลย นี่อ่ะให้ให้ดูฟิล์มฝั่งซ้ายก่อน นี่นะครับ ท่านแรก สองตัวแรกตุย ลมเปิด อินุตาม แล้วก็จังหวะนี้ ถ้าเดี๋ยวผมพูดในตอนแนะนำ rune ตรงนี้คือ ผมจะใช้คำว่าจังหวะกลางนะครับ จังหวะกลางตรงนี้ทีมฝั่งซ้ายมือ เห็นไหมอินุเมื่อจะตุยละ อ่า นี่ยังมีเห็นไหมมีกรณีที่บางทีก็ไม่ติดเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปดูให้ดูทีมกลางต่อ ตอนนี้อาจจะดูมั่วนิดนึง แต่เดี๋ยวจะแนะนำ rune แล้วก็ให้มาดูอีกทีนึง น่าจะพอเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ โอเค ทีมกลางนะครับ ทีมกลาง buff ไปก่อน แล้วก็ อ่า อะไร ชื่ออะไรแล้วลืมเฉย นี่ลงมาปุ๊บ ตัว buff หายไปละ นี่ประมาณนี้ทีมกลาง อันนี้ดูภาพไปก่อน เดี๋ยวจะแนะนำ rune แล้วเดี๋ยวอาจจะเข้าใจภาพกันมากขึ้น อีกทีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวทีมขวา ทีมขวาโดนเป่าไปรอบแรกตัวด้านหน้าสองตัวตุย เหลือทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็ลากกันไปยิงปุ้ง เรียบร้อย ลงมาจังหวะ บอสกลางลงมาตรงนี้ฝั่งนี้ห้ามตุยทุกตัว นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมมันก็ลากต่อเรียบร้อยจบ โอเค เดี๋ยวให้ดู rune รายรายทีมกันว่าอยู่ประมาณไหน อยากจะเล็ง speed ให้ดูเลยนะครับว่า ตัวไหนเรียงไปตัวไหนบ้าง อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเค ขอเริ่มที่ทีมซ้ายก่อนนะครับ ทีมซ้ายตัวแรกที่เปิดก็คือ พรีเลียตัวนี้ speed อยู่ที่หน้าบวกหลังประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่าที่ลองนะครับ มีแล้วก็ไปดูไกด์ของหลายๆคลิปหลายๆคนนะครับ เน้น rune ไฟเพื่อที่จะเสริม damage ให้ในทีมด้วย แล้วก็วิวนี้ต้องมี เพราะไม่งั้น มันจะติด slow ได้แล้ว speed trick มันจะมันจะอ่า เพี้ยนเอา นะครับ แล้วก็ skill ก็ปกติ นี่ประมาณนี้ออกตัวแรก ตัวที่สอง อีนุมืด ตัวนี้ทำ damage สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เน้นใส่ไฟและวิวต้องมีเหมือนกัน skill แนะนำก็คงให้เต็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ควรจะติดแม่นไว้หน่อยเพราะว่า skill สามที่ตัวนี้ออกอ่ะมันจะช่วยติดตราประทับด้วย ช่วยเสริมกับอีกทีมเอ้ยหลายๆทีมในในนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อ่ะเลือดทำไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่เห็นใช่ไหมครับมันจะ อ่าในตอนบอสตรงกลางอ่ะ บอสลงมาปุ๊บอีนูมือต้องไปแล้วนะเพราะว่าในทีมหลังจากบอสลงรอบที่สองอ่ะมันจะต้อง เหลืออยู่แค่สามตัวในทีม ประมาณนี้ประมาณนี้เลือดไม่ต้องทำเยอะเอาให้มันตุยพอดีกับตอนที่บอสลงมารอบที่สองนะครับ ตัวที่สามหลังจากบอส ลงมาตู้มรอบที่สองเรียบร้อย ตัวนี้เข้า turn ต่อก็คือทากน้ำหน้าที่เลยก็คือลากเพื่อนอีกสองตัวด้วย skill สาม ในการไปตีซึ่งตอนนี้มันจะเหลือที่เราบอกว่า อ่าอินุเมื่อต้องตุยอ่ะตอนนี้ในทีมเหลืออยู่สาม สามตัวแล้วตัวนี้ก็จะลากเพื่อนที่เหลืออีกสองตัวไปได้แล้วก็เหมือนเดิมครับ เน้นไฟกับวิว แล้วก็ไอ้พวก crit rate อะไรพวกนี้อ่ะเป็นไม่ได้ก็ซักประมาณนี้ก็ได้ อันนี้แล้วอันนี้แล้วแต่เดี๋ยวจะไปบอกอ่าตัวที่เป็นผู้นำของทีมอีกทีนะครับ ตัวสุดท้ายในทีมนี้ที่เป็นตัว ปกตินะครับก็คือ ก้าวหางไฟ skill หลัก อย่างแรกคือ skill หนึ่งที่เวลาเพื่อนลาก จะลากไปโจมตีแล้วเพิ่มโอกาสในการติดตราประทับ ตรงนี้สำคัญเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีแม่นด้วย แล้วก็อีก skill นึงที่สำคัญก็คือ skill สาม ในกรณีที่ทากน้ำลากไปแล้วบอสยังไม่ตุยตัวนี้จะออก skill สามเพื่อให้ติด พวกค่า buff แดงพวกนี้เยอะเลย นะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะตุยกันตั้งแต่ ตั้งแต่ ตีกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละครับ โอเค อีกสองตัวสองตัวนี้ที่เห็นนี่ ลิดลม กับพี่เคไฟ เอามาตุย ถามว่าเอามาตุยทำไมตัวแรกลิสลมตัวนี้มันจะมี passive หนึ่งอันที่ อ่าเวลาตุยครับมันจะไปลดความเร็วการโจมตีก็คือให้บอสติด buff แดงมากขึ้น ก็คือโดนโจมตีแล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายติด buff slow เพราะงั้นควรติดแม่นไว้แต่อย่างอื่นไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องอะไรเลย ปล่อยตายอย่างเดียว นะครับตัวที่สองแค่ไฟ ตัวนี้ passive เวลาโจมตีจะทำให้อีกฝ่ายมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดปีกแดง เหมือนกันทับตัวนี้เน้นตุย แล้วก็ทั้งสองตัวนี้ด้วยความเป็นที่มี passive เพราะฉะนั้นจะต้องใส่บิวไว้ด้วย นะครับทั้งสองตัวเลย ประมาณนี้ สรุปอีกทีทีมซ้าย เริ่มด้วยตัวนี้ ตัวนี้ บอสลงมาต้องตุย เสร็จปุ๊บ เข้า turn หลัง ทากน้ำต้องออก และ ตามด้วย จิ้งจอกไฟนะครับ อีกสองตัวปล่อยตุยตั้งแต่รอบแรก มาทีมที่ ขอทีมขวาก่อนนะ เดี๋ยวทีมกลางพูดอีกทีหนึ่ง ทีมขวาทีมนี้ เดี๋ยวจะเรียงลำดับไปเลย ตัวแรกที่อยากให้ออกก็คือ นี่ครับ อินุน้ำ อินุน้ำความความดีมันเลยก็คือมันจะลากเพื่อนอีกสามตัว ถ้า def ถึง เท่าที่ดูตัวนี้จะอยู่ประมาณสองสามแปดหนึ่งอันนี้ผมไม่ผมอาจจะไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันแบบ เอ้ยแต่น่าสองสามแปดหนึ่งแหละถูกละ โดยประมาณนะแต่ว่าทำเผื่อมาหน่อยก็ดีฮะ ตัวนี้มีหน้าที่ในการลากเพื่อน ทำ def ให้ถึงใส่วิวเหมือนกัน นะครับ คุณจะใส่ไฟก็ได้ ถ้าแบบ def คุณไม่ถึงจริงๆ คุณจะใส่ไฟก็ได้ ไม่ใช่จะจะใส่เป็นอ่าตัวนี่พิทักษ์ก็ได้ แต่ว่าถ้าเน้น damage ให้ในทีมสูงขึ้นก็ไปใส่ไฟถ้า def คุณถึงแล้ว นะครับ นี่ตัวแรกคือตัวลาก speed เริ่มต้น บวกลบกันไม่เกิน บวกกันไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเหมือนเดิมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ตัวที่สองที่ออกก็คือก้าวหางลม ตัวนี้หลักๆพออินุน้ำออกใช่ไหมครับ ตัวนี้จะออก skill สาม นี่มันจะมีลดความเร็ว ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกันทั้งสามอันเลย มีโอกาสติด อ่า ตัวนี้จะช่วยให้เราทำให้บอสติด buff แดงมากขึ้น นะครับ อันนี้คือหลักๆเลย แล้วก็โดดเด่นที่ skill skill แรกที่จะทำให้อีกฝ่ายติดตาประทับเหมือนกัน เหมือนกับ เหมือนกับตัวอื่นเลยที่เป็นจิ้งจอกไฟหรือจิ้งจอกตัวอื่นนะครับ แล้วก็หลังจากบอสลงมารอบสองปุ๊บ ตัวออกต่อไปก็คืออินุนะอินุไฟ อินุไฟเนี่ย จะใช้ลากเพื่อนเหมือนกัน เออแต่ว่าตรงนี้อาจจะลากเพื่อนสูงสุดได้แค่อ่า สองตัว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเอาจริงตัวไหนก็ได้ เพราะว่าทุกตัว skill มันทำให้อีกฝ่ายติดแดงเยอะอยู่แล้ว นี่ทำ speed ประมาณนี้ ก็คือง่ายๆก็คือออกหลัง ออกหลังก้าวหางน้ำเอ้ยก้าวหางก้าวหางลมนะครับ ตัวสุดท้าย ก้าวหาง ก้าวหางแสงนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเคยมีแจกมาแล้ว โดดเด่นที่ skill หนึ่งที่จะทำให้ ติดตาประทับเหมือนที่บอกนะในในตระกูลก้าวหางเนี่ยส่วนใหญ่ skill หนึ่งมันจะ ทำให้ อีกฝ่ายโดนตาประทับใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ใช้เป็นน้ำก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย แต่ผมมีแสงก็คือใช้แสงไปนะครับ เหมือนเดิม ทำวิวอ๋อทีมนี้ทุกตัวใส่วิวนะครับ ยกเว้น ยกเว้น เดี๋ยวผมบอกนะฮะ เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ ลืมพูด rune เลยเมื่อกี้ อ๋อพูดไปอันนี้พูดไปแล้ว นี่ตัวนี้ก็ rune เหมือนกัน ไฟและก็วิว นะครับ แล้วก็อินุไฟ ไฟและวิว crit rate ให้ถึง แล้วก็ก้าวหางแสง skill หนึ่ง หลักๆใช้ skill หนึ่งแล้วก็ติดแม่นยำไว้หน่อย แล้วก็หลักๆก็ไฟวิวนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอีกสองตัวนี้ตัวแรก เอามาเป็น lead หลักๆคือเอามาเป็น lead เลยเพิ่มคีดา critical damage ให้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เอามาตัวอย่างเดียวไม่ต้องใส่วิว เพราะเราต้องการแค่ อ่า skill ผู้นำ นะครับ ส่วนตัวที่สองตัวนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรแล้วอะ เมียไฟ เออเมียไฟ ตัวนี้นะครับ เอาจริงมันได้หลายตัวเลย แต่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาบอสโจมตีลงมารอบแรกใช่ไหมครับ เลือด monster ในทีมของเราอ่ะจะได้เต็มทั้งหมด โดยที่อาจจะไม่ได้ต้องทำเลือดมาก เพื่อไปเน้น damage อย่างอื่นนะครับ เน้นเหมือนเดิมไฟกับวิว เอามาปล่อยตุยเฉยๆเลย โอเค ทีมนี้ประมาณนี้เริ่มต้นด้วยอินุน้ำ ก้าวหางลม บอสลงมาตรงกลางตุ้ม อินุไฟ และ นี่ก้าวหาง แสง นะครับ อีกสองตัวปล่อยตุย ทุกตัวใส่วิวยกเว้น ตัวนี้แฟมิ เอาแค่ lead อย่างเดียวนะครับ อ๋อแล้วก็ขอแวบมาทีมซ้ายนิดนึง เมื่อกี้เราตัวนี้ ก้าวหาง แสงไอ้ก้าวหางไฟเนี่ยใช้ lead นะครับ เพิ่มมอนเพิ่มพลังโจมตีให้ monster ธาตุไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาสุดท้ายนะครับทีมตรงกลาง ทีมนี้อาจจะมี speed trick ยิบย่อยนิดเดียวนิดเดียว นะครับ เดี๋ยวขอขอเริ่มเป็นตัวนี้ก่อน ขอเริ่มเป็น สองตัวที่เอามาตุยก่อนตัวแรกนะครับ นี่โดแกนมืดตัวนี้ skill สาม อ่าปล่อย buff แดงเหมือนกันเป็น skill ติดตัว ทำให้อีกฝ่าย buff เลือดไม่ได้ ซึ่งความจำเป็นก็คือเราจะต้องทำให้อีกฝ่ายอ่าบอส ติดแดงมากที่สุดใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน ไฟวิวเหมือนเดิม ตัวที่สองตัวนี้สำคัญครับ เพราะว่า เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมามันจะมีการ buff ใช่ไหมครับว่าตอนตอนจะตุยแล้วไม่ตายมันจะมีการเพิ่มเกรดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะทำ speed เท่าไหร่ก็ได้แบบเดิมไม่ได้ ตัวนี้เน้นย้ำนะครับ ใส่ไฟวิวเหมือนกัน แต่ speed ควรที่จะอยู่ประมาณศูนย์เพื่อที่จะให้ทำ ทำนี่นี่นี่พี่พี่ตัวเนี้ย ลืมเฉยบอลเลวิกไฟเนี่ยได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ประมาณนี้จำไว้นะฮะ speed ศูนย์ เดี๋ยวจะพูดในส่วนของบอลเลวิกอีกทีหนึ่ง โอเคเข้า เข้า turn ปกติ ตัวแรกที่เปิดก็คือตัวนี้ครับคอลีนคอลีนไฟจะช่วยในการ buff พรรคพวก เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไปด้วยนะครับ เอามา buff และก็ตัวนี้สำคัญตรงที่คุณจะต้องใช้ ใช้เขาเรียกอะไรใช้อ่า costume ใช้ ไอชุดอะเออเดี๋ยวผมให้ดูในนั้นนะมันจะ speed พวกไอ้ skill ที่มันใช้ skill มันจะเร็วขึ้นทำให้ตัวอื่นๆสามารถตีได้ทันนะครับ นี่ประมาณนี้เหมือนเดิม speed รวมหน้าหลังไม่เกินประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ตัวที่สอง ก็คือตัวนี้ครับแบรนเดียไฟตัวนี้สำคัญครับ ที่เราคุยมาเมื่อกี้ว่า จำเป็นจำเป็นที่จะต้องทำให้ อ่าบอสติดแดงมากที่สุดเพื่อที่จะตัวนี้ skill สามแล้วมัน เลื่อนลดถึงครึ่งหลอดได้แบบพอดิบพอดี นะเพราะว่ามันเห็นไหมมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม buff แดง และ buff เสริมนะฮะแต่ส่วนใหญ่เราก็ติด buff แดงนะครับตัวนี้ ออกหลังคอลีนไฟ speed ทำตามหลังอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ และก็ทำให้แรงที่สุดติดวิวไว้ด้วย ย้ำว่าแรงที่สุด นะครับ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมพูดไปตัวนี้ อีฟิตน้ำใช้เป็น lead อ่า critical นะครับทำให้ทุกตัวในนี้สามารถทำ crit rate ได้ อ่าเจ็ดสิบหก บวกยี่สิบสี่ตรงนี้ก็ครบเลย ตัวต่อมานะครับตัวนี้ เบลเลวิก ที่บอกเมื่อกี้ว่าอ่าอีฟิตน้ำ ที่เราทำ speed ศูนย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต่อให้มันตุยแล้วมีเอ่อเกรดเพิ่มครับตัวนี้เราจะทำ speed ให้มัน ไม่โดนแทรก turn ที่ผมลองมานะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บวกด้านหลังตรงเนี้ย เพื่อที่จะไม่ให้อีฟิตน้ำแทรก turn ขึ้นมา สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้บังคับ เพราะไม่งั้นพออีฟิตน้ำตุยอ่ะ มันจะแทรก turn ขึ้นมาทำให้ combo ที่เราทำมาต่างๆนานาเนี่ย ล่มหมดเลย แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรครับ ทำ damage ให้สูงที่สุด skill ควรจะเต็มนะครับ แล้วก็ติดวิวไว้เหมือนเดิม ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ที่ผมใช้มันจะเป็นค้อนมืด skill passive ที่จะทำให้ monster ที่ติด buff แดงโดนการโจมตีโดนผลมากขึ้น ง่ายๆว่าทุกทุกตัวที่ตีในเนี้ยจะทำให้อ่า damage แรงขึ้นมาก หรือว่าถ้าคุณไม่มีจริงๆ คุณก็ไปใช้ค้อนไฟก็ได้ ตัวนั้นจะ buff ในส่วนที่เป็นดาบเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่เท่าตัวนี้นะครับ ใส่วิวใส่ไฟเหมือนเดิม อ่ะสรุปอีกทีตัวนี้ สองตัว ตัวที่ตุยตัวแรกก็คือโดแกนนะครับ แล้วก็ตัวนี้พอมันเลือดหมดมันก็ยังไม่ตุย แต่มันก็จะไม่แทรก turn อยู่ดี ต่อมาเป็นไม่ใช่ต่อมาดิ ตัวแรกที่ออกในทีมนี้คือคอลินไฟเพื่อ buff เพื่อน แล้วตามด้วยแบรนเดียไฟเพื่อที่จะตีตีพี่บอสให้เลือดเราเหลือครึ่งหลอด แล้วพอบอสลงมาตรงกลางปุ๊บ ระหว่างที่ไอทีมข้างๆเนี่ยกำลังการทำโจมตีให้ติด buff แดงอีกทีนึง พี่เก๊กำลังจะชาร์จ แล้วก็ปึ้ง ถ้าแรงพอมันจะจบพอดีเป๊ะๆเลย แต่ถ้าไม่แรงก็ต้องลุ้นข้างๆว่าจะตีกันช่วยได้ไหมนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ speed เอาให้ต่ำไปเลยครับ เพราะว่าเราเอา passive เท่านั้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ lead สามทีม lead ทีมซ้ายมือใช้ก้าวหางไฟ เพิ่ม เอ ที เค monster ธาตุไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมกลางใช้ cri rate ของอีฟิตน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รอบตัวสามารถทำ cri rate ได้แค่ เจ็ดสิบหก เท่านั้นเพียงพอ ทีมขวามือใช้ cri rate ไม่ใช่ใช้ใช้ skill ผู้นำเป็นของแฟมิแสงเพิ่ม cri damage เอาจริงตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้ที่เพิ่ม damage แต่ผมว่าอันนี้ดูที่จะแรงที่สุดเพราะทุกตัวตีติด cri อยู่แล้วถูกไหมถ้าเราทำถึงนะ โอเค อาจจะดูงงๆนิดนึงในในทีมนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าจะต้องค่อยๆดูแหละ มันเป็น step ที่ยากเพราะว่าผมกว่าจะทำทีมนี้ได้ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเหมือนกันนานมากๆเลยแหละ ไปครับอ่ะให้มาดูทีละทีมอีกทีหนึ่งนี่โอเค ตัวอีสองตัวพีเลียเปิด อินุมืดเปิด ปึ้ง จังหวะนี้ลงมา อินุมืดต้องตุย อีนุมืดตุยทักน้ำลากเพื่อนไปตี โอเคเรียบร้อยเห็นไหม มัน turn ยังไม่ถึงพี่ ก้าวหางไฟเลย แต่ว่ายามจำเป็นก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับแต่ว่า step ปกติมันอยู่ประมาณนี้ ต่อมาให้ดูทีมขวาต่อ ทีมขวา ลงมาด้านหน้าตุยสองตัวเพื่อนเลือดเต็ม อินุน้ำลาก ก้าวหางลมโจมตี skill สาม บอสลงมาตรงนี้สี่ตัวห้ามตาย ลงมาอินุไฟลากอีกทีนึงปึ้ง โอเคเรียบร้อยจบ เห็นไหมครับฝั่งนี้ ก้าวหางแสงก็ไม่ได้ออกแต่ในบางตาก็ออกเหมือนกันแต่ step มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สุดท้าย ตรงกลาง เห็นไหมมันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดวินะครับ ทีมตรงกลางลงมา ตัวมืดตุยอีฟิตน้ำไม่ตุยบัฟ แบรนเดีย เรียบร้อยเห็นไหมฮะถ้าแรงพอมันจะพอดีเป๊ะเลยจังหวะนี้ลงมา อ่าลืมบอกไปคอลีนลงมาจังหวะนี้ต้องตุยนะเห็นไหมตุยละ นี่ประมาณนี้เรียบร้อย เออเมื่อกี้ลืมบอกไปเลยว่าไอตัวคอลีนที่เป็นไฟตรงกลางอ่ะ ต้องตุยนะเธอไอ้นะต้องตุยนะตอนที่บอสลงมารอบสองนะครับ อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่ง ภาพรวมภาพรวม อาจจะดูยุ่งยากไปสักหน่อยเพราะว่า rune ที่ใช้ค่อนข้างจะ request เยอะแต่ว่ามันจะมีตัวเน้น damage ไม่กี่ตัว ที่เหลือก็เน้นไฟล้วนๆอาจจะต้องฟาร์ม rune ไฟเยอะนิดนึง ไป โอเคเดี๋ยวผมให้ไปดูในทีมอีกทีหนึ่งว่า อ่าณณณบอสโจมตีตอนแรกใครต้องตุยณลงมารอบที่สองใครต้องตุยบ้างนะครับ โอเคทีมฝั่งซ้ายตัวนี้รอบแรก หลักๆสองตัวหน้าเคไฟกับพิษลมต้องตุย บอสมาลงมารอบสอง พี่อินุมืดต้องตุย ทีมขวา ลงมา อ่าเมียไฟต้องตุย แฟมิแสงต้องตุย ตั้งแต่ turn แรกและก็ที่เหลือไม่ตุยแล้ว ทีมสุดท้ายตรงกลาง ลงมา โดรแกนมืดต้องตุย ตัวนี้ ต้องเลือดหมด ต้องเลือดหมดนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปกระทบกับ อ่าเขาเรียกอะไรกระทบกับ เกจที่มันจะขึ้นนะตอนที่มันเลือดหมดอ่ะก็คือควรจะให้มันเลือดหมดตั้งแต่แรก นะครับแล้วก็ ในณตอนที่บอสลงมาอีกทีนึง รอบสอง คอลีนต้องตุยนะครับเลยทำเลือดไว้ประมาณนี้ไปลองก่อนได้ว่าให้เลือดอยู่ควรอยู่ประมาณไหนที่จะตุยพอดีในตอนที่บอสลงมารอบสองนะครับ ให้ดูอีกสักที อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อธิบายยากประมาณนึงนะแต่ก็ลองดูช้าๆเป็นส่วนๆก็ได้ นี่ลงมา ปึ๊บจังหวะนี้ทีมซ้ายอินุมืดตุยทีมกลางคอลีนตุยทีมขวาไม่มี ไป นี่ประมาณนี้เวลามันจะเฉลี่ยประมาณนี้ครับไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยห่างจากตรงนี้มากแต่มันจะมีบางตาที่แบบไม่ติดไม่ติดจริงๆอ่ะ เอออันนั้นอาจจะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่อยู่ประมาณนี้เลยครับ ทีมนี้ถามประโยชน์ว่าทำเร็วไว้ทำไมทำเร็วไว้ตอนที่ มันจะมีช่วงวัน เสาร์หรืออาทิตย์ใช่ไหมที่จะลงสามหัวฟรีตรงนั้นน่ะ มีประโยชน์มากเพราะว่า โดยปกติทีมที่เคยใช้ที่เราเห็นเมื่อก่อนมันจะ เป็นทีมที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ วิประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ พอมันย่นเวลาตรงนั้นมันจะสามารถลงฟรีได้เยอะมากอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าตาเลยเท่าที่ผมจับเวลามานะเพราะคือสามสิบรอบ เซตเต็มๆอะรอบนึงอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาทีโดยประมาณ มันจะทำให้ในหนึ่งชั่วโมงเราจะคุ้มค่ามากในการที่จะลงดันฟรีแบบนี้ นะครับ เห็นไหมชิลเลยชิลเลย นะตอนแรกที่มาทำทีมนี้นะครับมันจะมีทีมก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้แต่ว่ารู้สึกอยากให้มันไวกว่านี้เป็นความอยากเฉยๆ พอเกลี่ยไปเกลี่ยมามันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นแนวทางกันไว้ได้ อาจจะอธิบายงงไปสักเยอะเลยแหละวันนี้แต่ก็ลองดูกันช้าๆนะครับ โอเคคิดว่าประมาณนี้กำลังสวยเดี๋ยวรอบหน้าคงจะมาทำทีมฟาร์มที่เป็นพวกแฟก กับไอตัวรุนไฟอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะตาสุดท้าย ปึ้ง เห็นไหมฮะติดแดงแบบโอ้โหแดงสาใจมาก โอเคปึ้ง เรียบร้อย อาจจะต้องฟาร์มรูนกันนิดหน่อยแต่ก็คุ้มค่าในการทำนะครับ โอเคประมาณนี้เจอกันในรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ